อันนี้แช่เย็นมาจะได้หวานเย็นๆ หน่อย กินจะได้สดชื่น
ตัดไปขายไม่ชอบ
นี่ แดงดีมาก หน้าร้อนแตงโมจะหวานอร่อย
แดง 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 ชู
นี่ มาจ้ะทุกคน หวานเย็นดี คลายร้อนจ้ะทุกคน